เล่นทุ่งนามาพ้อหม้องพี่น้อง มาพ้อเพิ่นเจาะน้ำพอดี เจาะน้ำพุ่ง
ก็พอดีว่าพอเพียงก็สนใจเนาะพี่น้อง สนใจแล้วก็มัก แล้วก็อยากได้น้ำพุ่ง แต่ว่าเงินก็บ่ทันมีดอกพี่น้อง แม่เลาก็ว่าเลาอยากได้อยู่ ก็เลย อั่น ลองเข้ามาสอบถามเพิ่นเบิ่งซั้นดอกว่าพี่น้อง คือเป็นทรงม่วนม่วน ทรงเฮ็ด เห็นเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้แล้วมักเบิ่งแหมพี่น้อง อั่น ไปสอบถามเบิ่งราคาเพิ่น เพิ่น ค่าเพิ่นเจาะนี่สี่พันห้าเดะค่ะพี่น้อง สี่พันห้านี่บ่รวมท่อรวมหยังเดะ พวกท่อพวกหยังนี่คือเราต้องซื้อเอง เพิ่นสิคิดแต่ค่าเจาะสี่พันห้า แต่ว่าถ้าน้ำบ่ออกเพิ่นก็บ่ได้เอาเงินเดะพี่น้อง แต่ว่าเราอาจสิเสียท่อเด้อ ท่อที่เราเจาะลงไปรอบแรกถ้าน้ำบ่ออกก็คือถิ้มท่อไปเลย อ่า อัน อันนี้เพิ่นเจาะนี่รูที่สองเดะพี่น้อง รู รูแรกนั่นบ่ออก นี่รูที่สองเลาเจาะใส่ท่อลงไปทั้งเบิดสี่ท่อนน้ำพุ่งก็ออกแล้วพี่น้อง สี่ท่อน ท่อนี่บ่ได้ บ่ได้ยาวหกเมตรเดะพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่าสี่ท่อนนี่ ท่อนละประมาณสี่เมตรพี่น้อง อืม น้ำก็ออกแล้ว มันอาจสิเป็นที่มันติดน้ำเนาะ ที่มัน ที่มันตรงนี้มันน้ำมันออกดีละแวกนั้นนะพี่น้องที่เพิ่นเจาะนี่นะ อืม นี่อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดเพิ่นพี่น้อง ก็เราก็เคยเห็นนี่ล่ะพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นว่าเจาะน้ำพุ่ง เจาะน้ำพุ่ง ก็บ่เคยเบิ่งวิธีการเฮ็ดเพิ่นจักเที่ยดอก อันนี้ก็เลย อั่น เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยมักเลยสนใจหั้นนะ พอดี อั่น แม่เลาก็อยากได้ซี้นะพี่น้อง ก็เลยลองเบิ่งสอบถามเพิ่นเบิ่ง บัดห่ามีเงินเฮ็ดสิได้เฮ็ดซั้นดอกว่า เพราะว่านาโคกเนาะมันสิบ่ค่อยมีน้ำเดะพี่น้อง นาพอเพียง คันมีน้ำมันก็สิ โอ้ เฮ็ดข้าวก็สิได้ข้าวหลายเติบอยู่ติน้อพี่น้องน้อ ดำนาปีนาปังก็ดาย แต่ว่าแถวนี้ก็บ่นิยมเฮ็ดนาปังดอกพี่น้อง คนมันเฮ็ดน้อย บัดนี้มันบ่ไหวดอกไล่นกนั่น โอ๊ย ลิ้นห้อยพี่น้องเอ้ย พอเพียงเคยเฮ็ด เมื่อยหลายไล่นก นกกระจอกหลาย ว่าเฮ็ดแต่นาปีแต่ว่าขอให้มีน้ำพุ่งใช้จั่งซี้ตลอดปีคือสิดีซั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะ อือ คันมีเงินก็สิคิดว่าอยากเจาะอยู่ดอกหวาพี่น้อง แม่เลาก็แฮ่งอยากได้อยู่ คือสิสบายซั้นดอก คันแม่นว่าปลูกผักปลูกหมี่อิหยังเนาะ อืม อันนี้เพิ่น เพิ่นเจาะลงไปแล้วพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็สิ ไอ้ เป่าเดะนี่ อันนี้เพิ่นสิต่อ ต่อไอ้เครื่องปั๊มลมลงไปเป่าทรายเนาะ เป่าทราย ท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ อั่น พอเพียงก็เราก็เห็นเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะ วิธีเพิ่นเฮ็ด หลังจากที่เจาะแล้วน้ำมันพุ่งออกแล้วเพิ่นก็สิเป่าทรายเป่าดินที่มันอยู่ข้างในน่ะ เพื่อที่ว่าสิให้น้ำมันไหลสะดวก เพิ่นก็มัดสายไฟเนาะ ต่อ ต่อลงไปข้างล่างพี่น้อง เพิ่นก็สิสอดท่อลงไป สอดท่อลงไป เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเป่าให้เบิ่ง นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น น้ำออกมาแล้ว <laughs> แรง แรงลมดันพี่น้องต้องดันท่อไว้เดะนั่น ยืนค้ำไว้ อ่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ทรายเริ่มออกมาแล้ว ขี้ดินเริ่มออกมาแล้ว น้ำขุ่นขุ่นแสดงว่ามีแนวอุดตันเนาะ มันอาจสิเฮ็ดให้น้ำไหลบ่สะดวกบัดห่าแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็ต้องดูดออกมา ดูดออกมาเหมือนเป็นการล้างท่อล้างข้างในให้มันสะอาดเนาะ น้ำมันออกมามันจั่งเวลาน้ำพุ่งออกมาน่ะ มันสิไหลได้สะดวก ไหลได้เต็ม ไหลแรงไหลดี นี่ เพิ่นก็สิดูดอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จนกว่ามันสิเบิดทรายเบิด อั่น ขี้ดินข้างในพู้นล่ะ ก็ต้องใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่พี่น้อง ตามที่นั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ใช้เวลาหลายนาทีเติบอยู่ เป็นจั่งใดแหน่ล่ะพี่น้อง มักบ่วิธีการนี้ เจาะน้ำพุ่งไว้ท่าใช้นี่ แต่ว่าก็ต้องเลือกสถานที่เดะพี่น้อง บ่แม่นว่าเจาะหม้องใดมันก็ออกเดะ อือ แต่ขนาดว่าบางหม้องใกล้ใกล้แหล่งน้ำนี่บ่ออกก็มีเดะพี่น้อง